สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Seraph กันนะคะ กับเกม Black Desert เนาะโดยก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมก่อนนะคะ แล้วก็ขออนุญาตขอบคุณสมาเอ่อผู้ที่ไหนทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะ คือแม่บ้านจะมาสอนเล่น Seraph เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นการสอนเล่นแบบเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าแน่นอนในอนาคตน่าจะต้องมีปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เผื่อแบบใครงงหรือยังอะไรอยู่ก็เอาไปลองเล่นกันดูได้นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางในการเล่นนางได้อีกแนวทางหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ขออนุญาตอธิบายตัว Seraph กันก่อนนะคะ เอาแบบสรุปง่ายๆย่อๆเลยก็คือ Seraph นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่าตาม patch เลยคือ ถ้าเกิดเขาอยู่หน้าอาวุธหลักนะคะ หรือว่าตอนที่ยังไม่ได้แปลงร่างนะคะ นางจะใช้อาวุธหลักเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาวุธปลุกพลังเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนถ้าอยู่ในหน้าของอาวุธปลุกพลังนะคะ หรือว่าอยู่ในท่าของการแปลงร่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่างแสงหรือว่าร่างมืดนะคะ นางก็จะใช้อาวุธเอ่อ awake หรือว่าปลุกพลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage จากอาวุธหลักเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า Seraph เนี่ยเป็นตัวละครที่เอ่อเป็นตัวละครปลดทักษะที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงก็คือสมควรจะต้องมีสองอาวุธเลย หรือว่าเน้นทั้งสองอาวุธนะคะ แล้วถ้าจะให้ดีกว่าเดิมอีกก็คือควรจะ ทำอาวุธรองไปด้วยเนาะ เพราะอาวุธรองเนี่ยมันได้ทั้งเอ่ออาวุธหลักและอาวุธปลุกพลังเลยนะคะ damage ก็จะมาครบถ้วนทั้งหมด แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครมีไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ค่อยๆทำไปอะไรกันต่างๆเนาะ อ่ะทีนี้ เอ่อการเล่น Seraph ในตอนนี้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ก็คือสามารถเล่นแบบไม่ต้องแปลงร่างก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะ กด Alternate B ปิดไปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกด กดเป็นบัฟเซตแทนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่คน แต่บางคนก็อาจจะเมนแค่ร่างแสงหรือร่างมืดก็อันนี้ก็แล้วแต่กันไปนะคะ ทีนี้ขออนุญาตพูดก่อนว่าเอ่อจากที่แม่บ้านทดลองมา ร่างแสงเหมาะกับอะไร ร่างมืดเหมาะกับอะไร โอเค เอาแบบ เอ่อ เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ คือร่างแสงเนี่ยเหมาะกับทุกอย่าง คือหมายถึงว่าร่างแสงเนี่ยคือสามารถ พี วี พี ได้แล้วก็ พี วี อี ได้นะคะ คือสามารถไปตีบอลได้เลย แต่ว่าร่างแสงเนี่ยอาจจะมีการกดคอมโบที่ค่อนข้างเยอะกว่าในหลายๆอย่าง เหมาะกับคนที่ชอบความเร็วๆ รวดเร็ว ต่อคอมโบได้แบบอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่าค่อนข้างจะแง้นจะอะไรมากๆนะคะ แต่ร่างมืดเนี่ยจะเป็นแนวแบบเอาตัวถึกชนตีแรง แต่ว่าจะตีช้าหน่อยนี้เป็นข้อดีข้อเสียในตัวก็คือถึกทนแรง แต่ว่าตีช้าไม่มีแดชไม่มีอะไร เวลาจะแดชอะไรจะงึงงงงะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อร่างมืดอะค่ะ ก็คือจะไม่เหมาะกับการไป พี วี พี เลย เพราะว่ามันค่อนข้างไม่ในตอนนี้นะ มันไม่ค่อนข้างที่จะไม่คล่องตัวในการไปสู้กับคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าตีมอนเนี่ยเหมาะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่น Seraph แล้วเล่นร่างแสงไม่ได้จริงๆแนะนำร่างมืดนะคะสำหรับการตีมอน ส่วนร่าง พี วี พี เนี่ยอันนี้คุณอาจจะต้องไปฝึกเอง ทีนี้ถามว่าถ้าจะสามารถเมมร่างใดร่างหนึ่งได้ไหมจริงต้องบอกว่าจริงๆทำได้แต่คุณจะต้องดูว่าคุณจะ พี วี พี ด้วยไหม เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้เลยนะคะว่าหากคุณต้องการจะ พี วี พี เนี่ยยังไงร่างมืดน่ะตอนเนี้ยไม่เหมาะเลยนะคะ คือร่างมืดเออคือ พี วี อี อ่ะได้ทั้งสองร่าง ร่างไหนก็ได้ แล้วแต่คนถนัด แต่ร่างมืดจะง่ายกว่าเท่านั้นเอง ทีนี้สำหรับคนที่อยากมีร่างใดร่างหนึ่งเนี่ยมันทำได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณจะ พี วี พี ด้วย แล้วสมมติเกิดคุณเป็นคนที่เล่นแต่ร่างมืดอย่างเงี้ย แล้วเกิดจะเอามันไป พี วี พี อย่างเงี้ยอาจจะลำบากหน่อย อันนี้ก็คือเหมือนกับคนที่เล่นมืดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลยจะต้องสลับมาเอ่อเล่นแสงด้วยในการ พี วี พี เดี๋ยวเวลา พี วี อี ก็เอามืดไปได้เลย แต่ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้เน้น พี วี พี นะ ถ้าเกิดเอาแค่แบบตีมอนอย่างเดียวอย่างเงี้ย ร่างไหนก็แบบได้เลยค่ะ ก็คือไม่จำเป็นต้องแบบคิดเผื่ออะไรเลยเนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้ ทีนี้ skill เซราฟอะค่ะ เวลาเลือกแล้วว่าเลือกเลย ถ้าต้องการจะเปลี่ยนนะคะ ว่าจะเปลี่ยนร่างอะจะต้อง re skill เอาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่มีเอ่อคู่มืออาร์มสตองหรือที่ re skill หรือหนังสือโอมูลอยู่นะคะ ถ้าเกิดไม่อยากเสียเงินก็จะต้องเอ่อ save preset เอา แล้วก็สลับเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านกดให้ดู นี่แม่บ้านกด preset สองเนาะเพราะแม่บ้าน save มืดไว้ปุ๊บอย่างนี้นะคะ ก็จะสามารถสลับได้เนาะอืมนี่ก็ต้องรอประมาณห้าสิบเจ็ดวินะคะ โดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เซราฟนะคะ ก็การแปลงร่างของเขาเนี่ยจะใช้ภูตดำเป็นหลักนะคะ ก็เอ่อภูตดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะสามารถแปลงร่างได้เนาะ วิธีกดมันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือถ้าหากเรากด Alternate B ปิดไปนะคะ เราต้องกด Z ก่อนแล้วค่อยกด Shift E แต่ถ้าเราไม่ได้ปิดนะคะ เราก็สามารถกด Shift E แปลงร่างได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่จะเอ่อแล้วแต่จะปรับใช้กันนะ ก็คือทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่จะเลือกเด้อ ทีนี้อ่าร่างแสงอะนะคะ โดยส่วนตัวแล้วร่างแสงเนี่ยสามารถใช้คอมโบเดียวกับตอนที่เรายังไม่แปลงร่างได้เลย อันนี้ถ้าใครใช้คอมโบตามในบ้านนะ แต่ว่าร่างมืดอะค่ะ มันมันไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีบางท่าที่ในร่างมืดอะไม่มี อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนคอมโบนิดนึง ทางนี้ทางนั้นก็ต้องลองดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะซึ่งเดี๋ยวแม่บ้านเนี่ยจะเอ่อเดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูคอมโบที่แม่บ้านคิดค้นขึ้นมานะคะ ก็ถ้าเกิดใครลองใช้แล้วชอบหรือถูกใจก็เอาไปใช้ตามกันดูได้นะคะแต่ทีนี้ add-on นะคะ มันจะมีตอนนี้ของแม่บ้านคือแม่บ้านอะเมมร่างแสงก็เลยจะมี add-on แต่เฉพาะของฝั่งแสงเรายังไม่ได้คิดของมืด แต่อันนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะ เพราะว่าไปลองมาแล้วก็เออใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราใส่ add-on แล้วอะค่ะ มันมาหมดเลยทั้งแสงทั้งมืดเนาะ คือเดี๋ยวหนึ่งหาก่อนอันนี้ shift คลิกซ้ายค่ะ อันนี้ก็ shift คลิกซ้ายเหมือนกันเห็นปะมันก็ได้ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นก็แบบเออคลิกทีเดียวก็จบอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เซราฟนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่มียาถาวรเนี่ย ยังไม่มียามานากับนางฟ้ากดยาเนี่ย อันนี้อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าท่าต่างๆของนางนะคะ ที่เอาไว้รีมานามันไม่ค่อย safe เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองปรับใช้กันดูได้นะคะ ทุกคน แม่บ้านขออนุญาตปิดนางฟ้าก่อน โอเค ทีนี้คอมโบสำหรับคนที่ไม่มียามานานะคะ แม่บ้านจะกดแบบนี้นะ ก็จะเป็นปื๊ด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  เมื่อกี้กด spacebar ไม่ติด <laughs> ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ จบแบบนี้ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ก็ถ้ารีมานาของเราอ่ะ มันจะอยู่ที่ F นะคะ นี่ เตะ กด F เตะสองทีนะคะ จะเป็นประมาณนี้ ขออธิบายเสริมก่อนนะคะ คือ เอ่อ เซราฟเนี่ยมันจะมีท่าที่เพิ่มความเร็วโจมตีอยู่หลากหลายอันนะคะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่จะเลือกใช้เนาะ แต่อันเนี้ยที่จริงๆหลักๆสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ท่าคลิกขวาค่ะ เพราะว่าท่าคลิกขวาเนี่ยมันจะเพิ่ม เอ พี ให้เรานะคะ เอ่อ ประมาณ สามสิบสอง เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พยายามใส่ไว้ในคอมโบหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงๆก็ลองปรับเปลี่ยนดูละกัน เพราะว่าปัญหาของท่าคลิกขวาคือมันไม่มี protect นั้นอาจจะโดนสวนกลับมาได้นะคะ แต่ถ้าช่วยแต่ถ้าใส่ถ้าใส่ลงไปได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนถ้าใครใช้คอมโบตามแม่บ้านอะเออหลักๆแล้วจะมีฟอนต์กา มี เอส เอ เกือบทั้งหมดนะคะ จะมีแค่บางท่าเท่านั้นที่แบบมันจำเป็นต้องใช้แล้วก็ไม่มี เอส เอ หรือ Protect เข้าไปนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองปรับปรับใช้ดูเด้อ อ่ะโดยรวมแล้วนะคะ เซราฟเป็นตัวละครที่แม่บ้านขออนุญาตให้ความยากไว้ที่ปานกลางนะคะ เพราะว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยใช้คอมโบได้ไม่เหมือนกันแน่นอน แถมยังมีการที่แบบจะต้องเมมร่างแสงหรือเมมร่างมืดหรือต้องหรือบางคนอาจจะเมนสองร่างเลยปรับใช้ตามสถานการณ์ไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าอาชีพเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเล่นง่ายอย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าอย่างร่างแสงเนี่ยคือค่อนข้างแว้นแล้วก็กดไวมากกดเยอะกว่ามืดนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนก็ชอบความง่ายของมืดมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งสามารถเล่นในทั้งสองสายหรือใครจะเมนสายไหนก็ได้ หรือใครจะแบบไม่เมนสายไหนเลยก็ได้ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนจะเล่นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าแม่บ้านเมนสายไหน ส่วนตัวแม่บ้านอะเมนสายแสงเนาะ เพราะว่าชอบความลื่นไหลของการกด skill ของสายแสงมากกว่านะคะ ก็เลยเออตอนแรกอาจจะเมนมืด แต่พอมาลองจริงๆแล้วชอบแสงนะคะ โอเค ทีนี้เซราฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่นได้แบบหลากหลายมาก ซึ่งแบบเอออันนี้มองว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียดีนะคะ ก็คือแบบทุกคนอ่ะน่าจะกดคอมโบไม่เหมือนกันแน่นอน แล้วบอกเลยว่าคอมโบแต่ละคนไม่มีผิดมีถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็ความชอบในการเล่นตัวนี้เลยทุกถ้าเกิดใครแบบเจอคอมโบใครถูกใจกดตามแม่บ้านแล้วชอบก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคิดค้นคอมโบของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วถ้าหากใครมีอะไรเคล็ดลับเกี่ยวกับเซราก็สามารถมาแชร์ให้เพื่อนๆรับรู้กันได้นะคะ ในคอมเมนต์เดอร์ส่วนวิธีการเล่นของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่มีผิดมีถูกนะคะ อย่างที่บอกฉะนั้นใครจะเล่นแบบไหนก็เล่นไปนะคะ ส่วนแม่บ้านก็จะเล่นแบบนี้นะคะ ในสไตล์ของแม่บ้านเนาะ เพราะว่าแม่บ้านกดได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าลองมาหลายแบบแล้วลองปรับคอมโบ add-on หลายๆรอบแล้วนะคะ ก็คือโอเคสรุปจบอยู่ที่ตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวไม่แน่ถ้าเกิด patch แก้นู่นนี่นั่นมาก็อาจจะแก้อีกนะคะ ก็อาจจะมีการแก้อีก อ่ะทีนี้เอ่อ มีปิดท้ายพูดถึง shift คลิกขวากันหน่อย อ่ะพอดีแม่บ้านปิดไว้เพราะแม่บ้านไม่ใช้ shift คลิกขวาของแสงเนี่ยค่ะ จะเป็นปัญหาอยู่นะตอนนี้เพราะว่ามันเล็งยาก แต่เดี๋ยวเขาจะปรับอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้างั้นถ้าเนี้ยขออนุญาตเอาไว้มาพูดหลังปรับนะ เพราะจริงๆอ่ะแม่บ้านอยากใช้นะคะ แต่ว่ามันพอแปลงร่างแล้วมันใช้ยากก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงปรับแล้ว เดี๋ยวจะมาทำคลิปคอมโบใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องคอมโบแน่นอน แต่ตอนเนี้ยแม่บ้านใช้คอมโบนี้ไปก่อน ซึ่ง work มากๆนะคะ ลองเอาไปฝ่ามาแล้วก็โอเคดี ซึ่งอันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนละเด้อ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ ยู อาร์ แอล ไปเท่านั้นเอง สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ หากใครงงหรือจะดูคลิปที่แม่บ้านเคยสอนไว้ก็ได้นะคะ สำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถ้ายังไงก็รบกวนสอบถามทางร้านก่อนด้วยนะคะ ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ช่วงไป แล้วก็ร้านนี้นะคะ ยินดีตอบคำถามสำหรับทุกคนเลยแม่บ้านจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ แอดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Super Special Shop ไว้ด้วยนะคะทุกคน